กล่องไหนแค่ไหน
ขนมครกไส้ทะลักนะครับ
ต้องกินนะเนี่ยอร่อยมาก
หายากเพราะปกติเนี่ย ขนมครกอะบางเจ้าอะหวานก็หวานโดดเลย
ใช่แป้งเยอะ
ครับ
อันเนี้ยกะทิเยอะ แล้วอะไรรู้ไหมยี่ห้าบาทคุ้มไหม
คุ้มคุ้มคุ้ม
เชื่อหรือยังว่าพี่ญาน่ะคัดของมาน่ะดีๆทั้งนั้น
นี่ออกมาเป็นแพแบบนี้เลย วันนี้เอาแป้งมากี่โลอะครับ คุณแม่ค้า
วันนี้ยี่สิบโลค่ะ
โอ้ยี่สิบโล
ตัวแป้งจะเป็นสมัยใหม่ค่ะแล้วก็ตัวไส้กะทิจะเป็นโบราณ
อืม เป็นโบราณ
รวมกันก็จะเป็นสูตรเนี้ย
แล้วรูปแบบการทำก็จะเป็นแบบคนรุ่นใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ จะเป็นรุ่น
เนี่ยความอร่อยผมว่ามันอยู่ตรงไอ้ไข่เค็มนี่ด้วย
ได้ค่ะ
มันจะทำให้ขนม balance กันเลย
สูตรนี้มีแค่สามสาขาในประเทศไทยนะคะลูกค้า
อ๋อมีสามสาขา มีอยู่ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
มีอยู่ที่กระบี่ค่ะ แล้วก็มีที่ชุมพร แล้วก็มีที่นี่ค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านลุงทินขนมครกไส้ทะลักค่ะอยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ ร้านพี่ญาคนรุมครับผม กล่องละยี่สิบห้าบาท นี่ออกมาเป็นแพแบบนี้เลย
เดี๋ยวรอตังทอนสักครู่ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรฮะที่แต้มลงไปเนี่ย
เป็นไข่แดงเค็มค่ะ
อ๋อ เป็นไข่เค็ม เป็นไข่แดง
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเราจะไม่ใช้น้ำมัน
อ๋อ ไม่ให้ติด
ใช่ค่ะให้
ครับผม
กระทะเขาร่อน
วันนี้เอาแป้งมากี่โลอะครับ คุณแม่ค้า
วันนี้ยี่สิบโลค่ะ
โอ้ยี่สิบโล ของเรามีไส้อะไรบ้างนะบอกกันอีกทีหนึ่งครับผม
มีไส้ข้าวโพดไส้ต้นหอม ไส้เผือก มันม่วงฟักทอง
อ๋อ รวมได้เลยใช่ไหมฮะ
รวมได้เลยค่ะหกคู่ยี่สิบห้าบาท
หกคู่ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ แม่ค้ามามาวันไหนบ้างครับเนี่ย
แม่ค้ามาวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
มาวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
เริ่มขายกี่โมงครับ
เริ่มขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ
ถึงห้าโมงเย็นเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้ามาช้าก็อาจจะหมดก่อนนะ
อาจจะหมดก่อน
เพราะว่าเมื่อกี้ชิมไปแล้วแบบรสชาติแบบโห อร่อยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม คือนึกถึงสมัยก่อนเลยอะ <laughs> นึกถึงขนมครกเตาถ่านอะ
ค่ะ
สมัยแบบว่าปู่ย่าตายายเราต้องมีโม่
ใช่ค่ะ อันนี้เอาขนมครกสมัยใหม่ มาผสมกันกับ
เอามาประยุกต์
โบราณใช่ค่ะ รวมกันมาเป็น เอ่อตัวแป้งจะเป็นสมัยใหม่ค่ะแล้วก็ตัวไส้กะทิจะเป็นโบราณ
อืม เป็นโบราณ
รวมกันก็จะเป็นสูตรเนี้ย
แล้วรูปแบบการทำก็จะเป็นแบบคนรุ่นใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ จะเป็นรุ่นใหม่
อืม
ไม่ใช่ป้าขายขนมครกนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าต้องใช้แป้งแบบคนรุ่นใหม่ก็เลยใช้วิธี
เป็นคนรุ่นใหม่
ใช้วิธีคนรุ่นใหม่
นี่
รับไหมคะ คุณลูกค้ารับกี่ชุดดีคะ
นี่
ชุดละยี่สิบ
ตัวนี้เป็นข้าวโพด
อ่าค่ะต้นหอมได้ยังคะ
อันนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย
ถ้าเป็นข้าวโพดก็จะได้เลยกี่ชุดดีคะ
เนี่ยความอร่อยผมว่ามันอยู่ตรงไอ้ไข่เค็มนี่ด้วย
ได้ค่ะ
มันจะทำให้ขนม balance กันเลย
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันด้วยแล้วแบบว่า ความเค็มมันจะไปตัดกับหวานพอดี
ใช่ ตัวไข่เค็มนี้เป็นสูตรโบราณจริง ๆ เลยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าสมัยก่อนใช้ไข่เค็มเบียร์ไปแพทย์ไปตามลุงเบียร์มาก่อน
เรียกไปไหนไปดูดบุหรี่
เบียร์มายอกก่อนเร็ว
นี่เขาต้องละเลงละเลง
เตานี่มันหย่อนไม่เสร็จ
ไม่ชัวร์เลยเลยนั่นยังไม่เม็ดนะเก่ง
ไม่ มันเป็นเตาลุกไหม
ขนมครกร้อนๆเลยค่ะชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะคุณลูกค้า
ปกติขายที่ไหนอะครับ
ตกปกติขายที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังขายอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้คิดว่าจะไปไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่คือน็อกว่า
โอ้
หมดแรงเลยค่ะ หมดจากที่
ที่นี่ก็ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้วค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นที่นี่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
สุดยอดเลย
สูตรนี้มีแค่สามสาขาในประเทศไทยนะคะลูกค้า
อ๋อมีสามสาขา มีอยู่ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
มีอยู่ที่กระบี่ค่ะ แล้วก็มีที่ชุมพรแล้วก็มีที่นี่ค่ะ
อ๋อกระบี่นี่อยู่ตลาดอะไรฮะ
กระบี่ก็จะวิ่งเป็นตลาดนัดค่ะจะไม่ได้แบบว่าประจำแต่ว่าก็ไปทั่วกระบี่อะ
อ๋อตลาดนัด อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือสองสองสองที่เนี่ยคือวิ่งขายตามตลาดนัดเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ถ้าใครอยากจะมาก็ได้กินแน่ๆเลยมาที่นี่เลย โรงงานพี่ญาคนรุมคลองสามนะฮะ บางที่ถ้าเขาทำไม่ไม่นั่นแล้ว
เขาจะเน้นแป้งครับ
มันมันจะกระด้างเนาะ
ใช่ครับแป้งเยอะ
มันจะไม่นุ่ม
แป้งเยอะ
แป้งมันจะไม่ไม่ได้เดือด
ครับ อันนี้แบบกัดเข้าไปในไส้ทะลักเลย
ใช้น้ำกะทิสามกิโลแป้งสองขีด
โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะแป้งแบบน้อยจริง
ใช่ใช่เนี่ยสมัยก่อนก็จะมีเนี่ยมีมีเขาเรียกหน้าเนี้ยนะ
ต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมอย่างเดียวเลย
ต้นหอมสุคนธวัฒน์ <laughs> ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เป็นเผือกอ่าตอนนั้นเป็นเผือก
เป็นไส้เผือกครับ
เป็นเผือกนะ
ขนมเผือกชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะ ค่ะค่ะ กี่ชุดดีคะ
แล้วกล่องเท่าไหร่กล่องละยี่ห้าครับมีกี่ไส้
ร้านด้วยนะคะ ร้านลุงทินขนมครกไส้ทะลักค่ะอยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมค่ะ
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอาข้าวโพดหนึ่งผักหนึ่ง
กล่องไหนแค่ไหน
ขนมครกไส้ทะลักนะครับ
ต้องกินนะเนี้ยอร่อยมาก ระวังร้อนนะระวังร้อน โอ้ยไส้ทะลักเลยอะ่ะ เป็นไง
ต้องต้องกินคำเดียวอะ
ร้อน
รสชาติเนี่ย มันเหมือนสมัยโบราณอ่ะ ที่เราโม่แป้งแบบเนี้ย
ใช่
อืม ใช่
ใช่
แบบนั้นเลย
อ่า
หายาก
ถูกต้องเลยครับ
แต่แป้งกรอบข้างในอร่อย
กรอบ ข้างในนุ่ม
แบบเหมือนไส้ทะลักอ่ะ
ไส้ทะลัก
อืมอร่อย
หายากเพราะปกติเนี่ย ขนมครกอะบางเจ้าอะหวานก็หวานโดดเลย
ใช่ แป้งเยอะ
ครับ
อันเนี้ยกะทิเยอะ แล้วอะไรรู้ไหมยี่ห้าบาทคุ้มไหม
คุ้มคุ้มคุ้ม
อืม
อร่อยขอชิมคำเดียวน้ำมันร้อน
อ่า อร่อย
อ่ะขอฝากหน่อยฮะ
นี่นะ
ค่ะ
อร่อยจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
ๆอร่อยจริง ๆ
อร่อย นี่เหมือน
ชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะแต่ว่าอันนี้มีเป็นเผือก
เหมือนกับที่เราเคยกินแบบสมัยโบราณอ่ะ
ใช่ แล้วมันเด็ดมากเลยตรงไหนแล้วว่ากะทิมันแบบหอมอ่ะ
หอมหอม
นะ
อันนี้แม่ค้าใช้กะทิกะทิสดเลย
เนี่ยดูแป้งเขาเด็ด
เลยค่ะ
แป้งเขานี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ครับ
แป้งเขาเนี่ย
อันนี้ค่ะ
แต่ถ้าวันหน้านะมาถ่ายต้องมาถ่ายจำเพาะร้าน
อ่าฮะได้ได้
เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยมันมันมีแต่ร้านในดีเด็ดๆไง เชื่อหรือยังว่าพี่ญาน่ะคัดของมาน่ะดีๆทั้งนั้นนะ
ครับผม